อยากมีแฟนเป็นนักบิน อุ๊ย ไม่ใช่ อยากเป็นแค่นักเดินทาง ที่ได้นั่งเครื่องบินไปกับนักบินที่พาเราบินไปได้ทุกๆเส้นทาง แค่นั้นก็พอแล้ว โอเคค่ะ ตามภาพเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีรูปของเครื่องบินนะคะ นี่เราจะเห็นปีกเครื่องบิน แล้วก็อยู่บนท้องฟ้าเหนือก้อนเมฆนะคะ ก็คือสวยงามมากนะคะ อันนี้นะคะ ประโยคที่บอกว่า อยากมีแฟนเป็นนักบินน่ะ อะไรเงี้ย คือแบบว่า เออ ฉันอยากมีแฟนเป็นนักบิน ภาษาไทยเนี่ยเราก็จะพูดได้ว่า อยากมีแฟนเป็นนักบินเลย ไม่ต้องมีประธานของประโยคเลยนะคะ อยู่ๆก็อยากมีแฟนเป็นนักบินอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเราจะแปลประโยคนี้นะคะ ให้เป็นภาษาอังกฤษแปลยังไงดี จริงๆมันก็น่าจะพูดได้หลายๆอย่างนะ เดี๋ยวเอาแบบง่ายๆนะคะ น่าจะแปลว่า pilot boyfriend wanted นะคะ pilot boyfriend wanted ก็คือแบบ แฟนนักบินน่ะเป็นที่ต้องการ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออยากมีแฟนเป็นนักบินนั่นเองนะคะ ก็คือแปลออกมาได้นะคะ ลักษณะนี้ จะบอกว่า อุ๊ย ไม่ใช่ อะไรเงี้ย นี่ประโยคที่แบบ เหมือนตกใจนะคะ ภาษาอังกฤษอาจจะบอกว่า oops oops อะไรเงี้ย ประมาณนี้ก็ได้นะคะ No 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 ไม่ใช่คือ no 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 นะคะ I just wanna be a traveler นะคะ I just wanna be a traveler ก็แค่อยากเป็นนักเดินทาง นักท่องเที่ยวเท่านั้นแหละ อะไรเงี้ย And then ได้นั่งเครื่องบิน คือ sit on the plane อ่า with the pilot นะคะ with the pilot sit on the plane with the pilot ไม่ได้หมายความว่าเราเข้าไปนั่งในห้องเครื่องกับนักบินนะคะ ไม่ได้ไปนั่ง หรือว่าไม่ได้ไปนั่งตักนักบินอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือนั่งในที่ของเราอะค่ะ เพียงแต่ว่า โอเค เขาขับเครื่องบินไป เราก็นั่งไป ก็คือเหมือนเดินทางไปด้วยกันนะคะ ที่จะพาเราไปได้ทุกเส้นทาง แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว โอเค and พาเราไปนะคะ อาจจะบอกว่า and she take the pilot นะ take me in every destination นะ ทุกเส้นทางคือ every destination that's enough นะคะ that's enough ก็คือพอแล้วล่ะ ก็คือนั่งเครื่องไปกับนักบินไปทุกเส้นทางที่เราอยากไป ก็โอเคเพียงพอละ อะไรเงี้ยนะคะ โอเค แปลสนุกสนุกค่ะ มาดูคำศัพท์กันนะคะ โอเค ประโยคของเราก็คือว่า อยากมีแฟนเป็นนักบินนะคะ คำว่านักบินก็คือคำว่า pilot นะคะ นอกจากคำว่า pilot แล้วอะก็ยังจะมีคำว่ากัปตันก็ได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้จะเลือกใช้คำว่า pilot นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายอีกทีว่า pilot กับกัปตันจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง pilot นะคะ pilot pilot boyfriend wanted pilot นะคะ pilot boyfriend wanted คำว่า pilot ก็คือแปลว่านักบินนะคะ boyfriend boyfriend ก็คือ Boy ก็คือ boyfriend ก็คือเพื่อนผู้ชายหรือว่าหมายถึงว่าเป็นแฟนนะเรียกว่าเป็น boyfriend ก็คือเป็นแฟน wanted นะ wanted ก็คือเป็นที่ต้องการอ่ะคือฉันต้องการแฟนอะที่เป็น pilot อะไรประมาณนี้นะคะคำว่า wanted นะคะ W A N T E D นะคะต้องเป็น T E D ด้วยนะคะ wanted นะ pilot boyfriend wanted อยากมีแฟนเป็นนักบินนะคะ ง่ายๆ อันนี้คือแปลง่ายๆ แต่จริงๆ มันจะมีที่แปลมากกว่านี้ในที่นี้เราคือเราจะแปลแบบนี้นะคะ เอาว่าเป็นที่รู้กัน คือฉันอยากมีแฟนเป็นนักบินก็คือ pilot boyfriend wanted ก็คือใช้คำนี้ได้เหมือนกันนะคะ คนต่างชาติก็ฟังรู้เรื่องอยู่หรอก